Hi guys สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Exercise Keys กัน ก็คือจะมาเฉลยแบบฝึก Extra and Friends 4 Module 4 Hooray It's Saturday page 35 นะคะ หน้า 35 นี้ ข้อที่ 3 Complete the sentences Complete ตัวนี้แปลว่าทำให้สมบูรณ์นะคะ sentences แปลว่าประโยค complete the sentences ตัวนี้ก็แปลว่าทำประโยคพวกนี้เนี่ยให้สมบูรณ์ แล้วก็ then แปลว่าหลังจากนั้น then ให้ read and match ก็คือหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราอ่านออกเสียงแล้วก็จับคู่ จับคู่อะไร จับคู่ข้อ 1 2 3 นี้กับช่องกับภาพนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างข้อ 1 He plays basketball on Monday ในวงเล็บก็คือคำว่า play นะคะ play ที่แปลว่าเล่น he ตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชายเขาผู้ชายเล่นบาสเกตบอล on Monday เล่นบาสเกตบอลในวันจันทร์ จากนั้นมาดูนะคะ เราควรจะเติมคำกริยาแบบไหน ในเมื่อ he เป็นประธานเอกพจน์คำกริยาจะต้องเติม s หรือ es นี่ไงเขาก็เลยเติม plays เติม s ให้ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 มาลองทำเองดูนะ ช่วยกันทำ she แปลว่าเขาผู้หญิงซึ่งมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น เขากล่าวถึงผู้หญิงแค่คนเดียว She visits her grandmother on Tuesday ก็คือ she เขาคนนี้เนี่ย ไปเยี่ยม grandmother ไปเยี่ยมคุณย่าหรือคุณยายของเธอเนี่ย ของหล่อนเนี่ย on Tuesday ก็คือในวันอังคารนะคะ ถ้าประธานเป็นคนเดียวเป็นเอกพจน์เนี่ยคำกริยาจะต้องเติม s หรือ es นะคะ เพราะฉะนั้น visit visit ก็จะเติม s เหมือนเช่นกันเขียนอยู่ในกรอบเขียนอยู่ในตารางด้วยมันอยู่ในบรรทัดด้วยโอเค ต่อไปมาดูข้อ 3 they they ตัวนี้แปลว่า พวกเขาเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์เอ่ย ไหนตอบซิ เป็นประธานพหูพจน์นั่นเอง They play tennis on Wednesday พวกเขา play แปลว่าเล่น พวกเขาเล่นเทนนิส นี่เทนนิส on Wednesday ก็คือเล่นเทนนิสในวันพุธ ในเมื่อ they เป็นประธานพหูพจน์ play จะต้องเติม s หรือ es หรือเปล่า ไม่ต้องเติม เราก็เขียน play ลงไปได้เลย p l a y play ก็จะเป็นแปลว่า they play tennis on Wednesday พวกเขาเนี่ยเล่นเทนนิสในวันพุธ ต่อไปนะคะเรามาอ่านทีละข้อความกันเลย มาดูข้อความที่ 1 Repeat after me อ่านตามครูนะคะ He plays basketball on Monday. Good job. ต่อไป number two. She visits her grandmother on Tuesday. Very good. The last one. They play tennis on Wednesday. Good job. ต่อไปนะคะเรามาจับคู่กันดีกว่า มาดูข้อแรก ข้อแรกเนี่ยจะแปลว่าเขาเนี่ยเล่นเทนนิสทุกวันจันทร์ นี่เห็นไหมเขาทำให้ดูแล้วก็คือคู่กับภาพ C นะคะนี่เห็นไหมเนี่ยภาพ C เขาก็เขียนให้เราดูแล้วเขาทำให้ดูถูกต้อง ต่อไปมาดูข้อที่ 2 She visits her grandmother on Tuesday นี่เลย grandmother คือคนนี้ค่ะ grandmother ชีมาเยี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 จะต้องเติมที่ช่องข้อ A นะคะ ต่อไป the last one สุดท้ายเลย They play tennis on Wednesday นี่ภาพ B นะคะ เป็นภาพกำลังเล่นเทนนิสกันอยู่ เติมลงไปเลยลูก ไหนใครถูกทุกข้อบ้าง เก่งมากนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อ 4 นะคะ number 4 look, read and write. Look ตัวนี้แปลว่าให้ดู ดูอะไรล่ะ ดูภาพ read read อะไรล่ะคะ Read the sentences and write. Write ก็คือเขียน ให้ดูภาพ แล้วก็อ่าน อ่านข้อความอ่านโจทย์มันเนี่ย แล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะคะมาดูตัวอย่างข้อ 1 เขาให้วงเล็บมาออสการ์ ออสการ์ แล้วก็ให้ play มา แล้วก็ให้ประโยค football on Tuesday แสดงว่าเขาต้องให้เติมข้อความตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็เติมมาว่า Does Oscar play นะคะ ก็คือถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะต้องใช้ do กับ does ขึ้นต้นประโยคคำถาม ถ้าเป็นปฏิเสธ ปฏิเสธเช่นกัน ปฏิเสธก็ต้องใช้ don't ตัวนี้ don't มาจาก do not นะ แล้วก็ does ตัวนี้ก็จะเป็น doesn't ในประโยคแทนนะคะ อ่ะ อันนี้เขาก็เติม Does Oscar play football on Tuesdays? เขาตอบว่า no no ก็คือไม่เนี่ย เพราะว่าในภาพเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาปั่นจักรยานอยู่ No, he doesn't หนูเห็นไหมคะ doesn't นี่ปฏิเสธใช้ด้วยถาม does ก็ต้องตอบ does Does Oscar play football on Tuesday? No, he doesn't. อ่ะพอปฏิเสธไปแล้วปุ๊บ เราต้องบอกความจริงเขาแล้วว่าที่จริงแล้วอ่ะออสการ์เขาชอบอะไร เขาก็บอกว่า he rides his bike นี่ he rides his bike ก็คือเขาชอบปั่นจักรยานนะ ride ตัวนี้แปลว่าปั่นนะคะ อันนี้แปลว่าปั่น ปั่นหรือขี่ก็ได้ bike ตัวนี้แปลว่าจักรยาน นี่จักรยานนี่ขออนุญาตชี้เลย โอเค นะคะ ต่อไปมาดูข้อ 2 มาลองทำข้อ 2 กันเองดูบ้างนะคะ มาดูข้อ 2 ในวงเล็บลินให้ในวงเล็บว่าลินกับ watched มานะคะแล้วก็ให้ TV in evening แสดงว่าลินเนี่ยจะต้องชอบดูทีวีตอนเย็นแน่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 นะคะ มาดูลินคือประธานเอกพจน์ ประธานเอกพจน์ใช้ do หรือใช้ does นะ ใช้ does นะคะ อันนี้เป็นคำถามเราจะต้องเขียน does ขึ้นต้นเลย คุณครูอาจจะเขียนไม่พอ Does Lin ครูขออนุญาตเขียนแบบเลยขึ้นไปนะลูก มัน <laughs> ดูให้ออกนะคะ Does Lin watch เลย โอ้ ตัวหนังสือเอียงมากเลยค่ะ Does Lin watch TV in evening? ลินชอบดูทีวีตอนเย็นหรือเปล่า เขาดูทีวีตอนเย็นไหมคะลองสังเกตดูนาฬิกา นาฬิกานี้ โอเค นาฬิกานี้นะคะ เข็มสั้นชี้นี่ มันชี้ไปแบบนี้ เออ เนี่ยชี้เหมือนประมาณว่า3 ทุ่มใช่ไหมอย่างเงี้ย ชี้มัน3 ทุ่มเลย อ่ะ โอเค3 ทุ่มเขาก็เรียกเป็นตอนเย็นนะคะ ในนัดต่างชาติเนี่ยเขาจะใช้ evening ตั้งแต่6โมงเย็น จนนู่นเลยไปถึงเที่ยงคืนเลยนะคะถึงเที่ยงคืนเลย อ่ะ Does Lin watch TV in evening? เขาดูทีวีหรือเปล่า เขาดูทีวีไหมคะในภาพนี้ ไม่ no เขาไม่ได้ดูทีวี เราก็ตอบเลย ถ้าหากว่าเขาดูทีวีมันจะต้องมีภาพทีวี แต่นี่ไม่มีภาพทีวี เราก็ตอบเลยค่ะ No, no, she doesn't. แบบนี้นะลูก No, she doesn't.
แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า she นี่มาเอาความจริงเลย she go to bed ก็คือ she กำลังจะไปนอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใส่ go she go อย่าลืมนะคะ go จะต้องเติม es ด้วย เนื่องจากว่า she กล่าวถึงผู้หญิงเพียงหนึ่งคน เราจะต้องใช้คำกริยาที่เติม es นะคะ แบบนี้เลย ดูเฉลยตามคุณครูเลย อ่ะ จากนั้นนะคะก็มาดูข้อที่ 3 ข้อ 3 เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังเต้นบัลเล่ใช่ปะอ่ะแต่ในประโยคเขาบอกว่าไง ฟิโอนานะคะ ในวงเล็บก็จะให้ฟิโอนาแล้วก็ visit สองคำ แล้วก็ในประโยคก็จะบอกว่า her grandmother on Friday ประโยคนี้เนี่ยจะบอกว่าฟิโอนาเนี่ยไปเยี่ยมคุณย่าในวันศุกร์ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะในภาพไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาทำประโยคคำถามก่อน Does เพราะว่าฟิโอนาเป็นผู้หญิง Does Fiona visit her grandmother on Friday ในเมื่อฟิโอนาไม่ได้ไปหาคุณย่าในวันศุกร์นะคะ แต่ว่าฟิโอนาเนี่ยเขาชอบเรียนเต้นเดี๋ยวคุณครูขอโยงลงมาตรงนี้นะ No, she doesn't. No, she doesn't. แต่ว่า she เนี่ย she have a dance lesson on Friday. She has a dance lesson on Friday ก็คือหล่อนน่ะมีเรียนเต้นในวันศุกร์ต่างหากต่อไปมาดูข้อสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะคะ อีกนิดเดียว ในวงเล็บ Phil tidy his room every afternoon Phil เนี่ยชอบแบบทำความสะอาดห้องทุกๆตอนบ่ายหรือเปล่านะคะ ดูภาพใช่ไหมอ่ะไม่ใช่เขานั่งดูทีวี เพราะฉะนั้นฟิลก็เขียนเลยค่ะ เหมือนทุกข้อ Phil อ้าว does Phil tidy his room every afternoon ครูขอเขียนข้างล่างนะคะ No, he doesn't.
He watch TV เพราะว่าเขากำลังดูทีวีอยู่ He watch TV โอเค ใครถูกในใครถูกทุกข้อบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ จะถูกจะผิดก็ให้เรียนรู้ไว้เป็นประสบการณ์ในอนาคตนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ดูจนจบนะคะ Thank you. Thanks for your attention. ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ